สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านจ้า พบพ้อกันในช่องมิชาสีดาชาแนลมาละจ้า เป็นช่องพากินพาเที่ยว แบบสบายๆสไตล์มิชาสีดาได้จ้าเด้อมือนี่ยายสีดา กับพี่เพื่อนนะจ๊ะเนาะพาพี่พาน้องและเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านมาเก็บเห็ดกันจ้าเฮาอยู่กันที่ป่า Wassenberg นะจ๊ะเนาะมือนี่เฮามาเก็บเห็ดเห็ดขอนสนจ้าหรือว่า Hallimasche เนาะจ้ะเนาะ จ้าไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยจ้าเห็ดหยังนั่น
จักแต่ว่าหันก็คือเห็ดไข่เห็ดหยังบ้านเฮาเออ
เนาะ คือเห็ดเอ้านี่เด้เอี้ยเห็ดหยังนี่
นี่ก็ถ่ายได้นี่เออนี่ถ่ายเอานี่
เห็ดอะไรคะเห็ดอะไรกินได้บ่
กินจ้ะบ่จัก
เห็ดเบี้ยติยาย
บ่จักคือกัน
เฮามาเก็บเห็ดอีหยังมือนี่นะ
อันนี้มื้อนี้มา Hallimasche
Hallimasche ว่าสั่น โอ้ย เข้าป่าเข้าดง มาเก็บเห็ด Hallimasche มันเป็นเห็ดขอนเบาใหญ่
อือฮึสวนต้นสนของเรา
อ๋อ เห็ดขอนสนหรือว่าเห็ด Hallimasche เนาะจ้ะเนาะมือนี่มาเก็บเห็ดจ้า ฝนกระตกลิ้นน้อยๆปล่อยๆนี่อากาศกะหนาวเย็นนิดหน่อยประมาณเจ็ดองศาเหมือนเสาร์นี่ท่านเบิงเจ็ดองศา
นี่นะห้อยคนมาตัดล่ะนี่
ฮะ
มีห้อยคนมาตัดล่ะนี่
โอ้นี่เดแม่นวะ
เออ เออห้อยคนมาตัดล่ะนี่
อ๋อเนี่ยจ้ะมันเป็นแบบนี้จ้ะ
ห้อยเขามาตัด
อันนี้แม่นอยู่บ่นี่ยาย
แม่น
เฮ็ดเฮ็ดจังไหนเอา
เดี๋ยวสิจัดอาวุธให้
ยัดอาวุธตอนนี้กำลังแต่งอุปกรณ์เพื่อสิมาเก็บเห็ดจ้า <laughs>
ไหนมีดถือแล้วบ่หรือสิตัดนี่
เอานั่นเอาเห็ด
นี่
อ๋อตัดเอาเสีย
เออ
เออ
สิเก็บจังสิก็ได้แล้วแต่ถนัดแต่ว่ามันก็จังไดมันก็ต้องตัดอยู่ดี
เออ อันนี้ก็คือต้นสนแม่นบ่
นี่ต้นสนที่เขาตัดไปแล้วปีที่แล้ว
โอ้เขาตัดไปแล้วปีที่แล้วบัดนี้มันก็ออกเห็ด
อือฮะ
เขาเรียกว่าเห็ดขอนสนหรือว่า Hallimasche แม่นบ่ยาย
เออ Hallimasche
อันนั้นดอกนึงแม่นอยู่บ่นั่น
แมนเบิดนี่นี่นี่อันตะปุติปินี่นี่
เออแม่เนี่ยจ้า
นี่ เขาตัดเอาเลยนี่จังสิละพอดีกินเลยนี่
อ๋อจุ่มตุปุติปิจ้าเบิ่งสัดๆใกล้ๆ
นี่ จุ่มตุปุติปิ ย่างผุนน้ำตอนผุนไปเบิ่งบ่เลยน้ำตอนนี่แม่นเบิดผุนผุน
ปี
แม่นตอที่ตัดน้ำมันนี่แม่นเบิดเลยนี่สิย่างโลหานี่ล่ะโลหาอยู่นี่ล่ะนี่
ปี อันนี้มันเห็ดอีหยังนี่ยาย สงสัยจะบ่ใช่
บ่แม่นตัวนั้น
ปี <laughs> ครั้งแรกยายสีดาจ้าแม่นแท้ๆฉันคิดว่าหมองเนี่ยยายยายเอามีดมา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 จ้าจุ่มกุ้มอยู่เพีย
อันนี้ห้อยเขามาตัด
มาเจ็บเห็ดจ้า
ตัดต้องเอาบาน
นี่
นี่ก็แม่นนี่ก็แม่นแต่นี่ก็เรียกเอาแต่ตุ้มตูมมันอันบานบ่เอา
อืม อืม
นี่น้ำนี่เลย
โอ้ยมาพอเห็ดเอาเรียกเอาตั้งแต่จุ่มๆจ้ะค่อยแซ่บบานๆเฮาไม่เอา เอาแต่จุ่มๆโอ้แม่ตู่ฝรั่งกับมาหาคือกันจ้า ฮัลโหล
Suchen Sie auch? Hallimasse.
ว้า
Hallimas.
ว
Aber das hier kann auch essen, da hier.
Ja,
อ่าฮะ
ja. Braten, kochen zuerst mal.
Ja, aber wir waren noch nicht, wir haben so viel gefunden, aber wir denken, kann ich essen.
Frisch, so dick aus, dann kann man pflücken.
Mhm. Ja.
อ่า
Nee, wir haben immer nur, wir sagen, kann ich essen. Wir haben
<laughs> ไม่ มัน nicht.
Aber zuerst mal kochen,
Mhm.
Ja?
kochen und dann einbraten.
Ja.
Ja.
นี่เว้ยก็ตัดไปแล้ว
ว้ายนี่เด้อีกอะเย้ยนี่แม่
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาอยู่บ่เนี่ยเนี่ย เป็นเห็ดขอนสนจ้าเนี่ยตะกี้ก็เป็นต้นสนเนาะจ้ะเนาะเขาเจ้าก็ตัดออกไป อุ้ยจุ่มนี่จ้ะงามงามจ้ะเพียจ้า เพียจ้าอุ้ย งามขนาดจ้านี่อีกนี่อีกสะอ่อนสะอ่อนบุยบุยบุยจ้ะเนาะจ้ะเนาะเขาก็ ตัดเอา มีแต่รอยขี้เก่าเขา จ้ามาหลงอยู่สามดอก พออีกแล้วจ้าหมูนึงจ้า พออีกแล้วงามงามจะอุปุอิปิอยู่จ้า เดี๋ยวเจ๊สีดาเสียหายเบิ้งนะจ้ะเนาะ นี่จ้า อุปุอิปิโอ้ยมัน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 แบบนี้ อ้วนอุปุอีปีสีดามันจอบเบิ้งเอี้ยใหญ่ก็น่าจะเนาะ ว่าได้หลายปันไดแล้วหาพลบอลจ้ะใกล้ๆกันโว้เพื่อนละลักหมานทั้งแผ่ทั้งแผ่
กัน
ว้าล่ะ
กันดอกอันนี้มันจังปาดเอาขามันจังสูง
เตี้ย ป่าเราตั้มๆแล้วท่านอุปุอีปิอยู่
โอ้ยตุ้มๆมันอันนี้ไปประตูไปตั้มหลาย
เตี้ย <laughs> เสียดายเนาะมันอ้วนแหม
อันตุปูตุปูดอกหน่อยก็โอเคอยู่
อืมคอยหาไปเรื่อยๆงอมแงมงอมแงมไปเฮ้า
ตอนแต่เก่ามันต้องเป็นกอเป็นกออยู่อันนี้
ง่วงงางง่วงงาง ใส่โอ้นี่เด้ โอ้ย งามหลายวะกอเนี่ยงามขนาดวะ งามจริงๆกอนี้ คุณนะ นะ อ๋อแบบนี้เขาเฮ็ดแบบนี้ เนี่ยเย้ เย้เย้มองเนี่ยอีกอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยมันนั่นนี่ซื่อๆเด้อเขาแต่กูบ่เอาได้นี่
<laughs> มันงามแหมคุณน่ะ เออนั่นน่ะ โอ้ยม่นเอานะจ๊ะอยู่ในป่ากับม่นเอาเอาเบิ่งแน่งามหลาย คุณน่ะ จุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่งงามหลาย นั่นละนั่นละอุ้ยจุ่มนี่แหม งามคัก อ๋อนี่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 แบบนี้ อืม ว้ายพ่ออีกแล้วจ้าตุปุติปีอ้วนคูรู โอ้ยช็อตนี่ เพียจ้าเป็นหมูเป็นหมูอยู่จ้าเป็นตาสะออนคักสะออนแน่ เออเพีย เพีย เพีย พูละอีกอย่างอุปุอุปิน้อยก็มี วางไว้นี่ให้เบิ้ง อันนี้มันยัง เอาเอากุ้มนี่จ้ะกุ้มนี่ นี่ กุ้มนี่คือหน่อยเถอะเอา หน่อยก็เอาไปซะ ไปน้ำกันก็ไปมา พูนนะพูนนะ โอ้ยอันวังหันบ่ได้เอาท้ายเบิ้งจ้ะช็อตวังหัน ขาอ้วนอ้วน
เฮ็ดตัวดอกง่ายดอกอ้วนผัดออนซ่อนอยู่บัดคนอ้วนคนตุปุผัดว่าเออ
คืออ้วนติบ่งามติ <laughs> นี่เดียอีกอ่ะพุนนะ พุนนะพุนนะ โอ้ยหมานหมานหมาน
เด้อพี่น้องได้มาม่วนนำกัน
<laughs> มวนคัก
ถามมามาม่วนเก็บกินกันบ่
มวนเก็บ <laughs> อัน ว่าสิว่าหยัง นั่งตั้งกล้องบ่ได้ ปิดไว้ ก็สิว่ามันใหญ่เอ้าหมูใหญ่ก็มีเนี่ยเนี่ย
จังสียังพ่อเบิ่งอยู่นี่
เอ อนี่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 
อืม
สิตัว คนหมานมาหาเห็ดกับพ่อเห็ด เห็นว่าผู้ให้ก็หากินหมานอยู่จ้า
โอ้ยเนาะ
ผู้ละแยกข้างหลังนั่นก็แม่นแต่ว่าจะว่าสิว่ามันน้อยอีกล่ะ จ้ะ นั่นน่ะ
หาไปถามแม่ถอว่ากินซ้ำใดเดี๋ยวนี้นะ
มวนเนาะ มวนหาแม่เนาะ เนี่ย คุณน่ะ อุ้ย อ่อนสอน เห็นแล้วมันก็ม่วนได้ล่ะมันก็โอ้ยคุณน่ะ เอ้ย เผาจะเผา
ข้าวยังห้อยเขาตัด
<laughs> ปีโอ้ย อุ้ยจ้า เหลือแต่ตอ <laughs> เขาตัดเอาไปแล้วเหลือแต่ตอไว้ให้เบิ่งเป็นอันนั้นที่ระลึก อุ้ยเขาเจ้าว่าพอมูนี่เนาะ เขาเจ้ามาเอาก้อนเฮา เพียเย้ยเฮามาเอาหมูน้อยก็ได้เขาเจ้าว่าเห็นเขาเฮ็ดหยังกินได้แน่แกงผัด
เออผัดใส่อันนี้
แล้วก็
หั่นหอมใส่น้อยหนึงเกลือพริกไทยแค่นั้นล่ะพวกบ่ด้อย
อืม
<coughs> เขาก็มีแค่นั้นแหละ
เนี่ยเนี่ย โอ้ยอ้วนอุปุขนาดขาใหญ่ อุ้ยสะอ่อนสะอ่อน ท่านผู้ชมทุกทุกท่านท่านผู้ชมเอ้ยมาเก็บเห็ดซอยยายสีดาแน่ นั่งสิเมื่อแล้วแห้งหลายคัก ปุ่นน่ะ บาดเอาโลดแต่ว่าอันนี้มันบ่ค่อยขาใหญ่ปานใดเนาะ
อืม
มันจุกันหลายโพดบ่
อืม
นี่ ปาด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  โผดโพโผดโพโผดโพ โผดโพบักโม่บักแตง โผดโพโผดคักโผดแน่
ปาดปาดน้ำสีบ่
<laughs> การซอยฉันห้อง อืมปาดปาดอันละ พูดละอุ้ยอ่อนซ้อน แห่งสิกลับผัดมาหอด มาพอดงนี่พี่น้องเอ้ยขันบ่เอากะเสียดาย เพราะฉะนั้นก็เอา ฝนเอ้ยอย่าฝ้าวตกเด้อ ขอเก็บเห็ดดงนี่สาก่อน อืมเย้ย ฝนมันสิมาตกไล่แล้ว ปล่อยปล่อยมาแล้วจ้าฝนก็ดี เนี่ย <laughs> เห็นก็อดบ่ได้คือเก่า
จ้า ถ้าเบิ่งคลิปของเฮาแล้วชื่นชอบเนาะจ้ะเนาะก็โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮาสองคนแล้วก็โปรดช่วยกดกระดิ่งนำเด้อจ้ะเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาจ้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้เฮาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกๆท่านจ้าที่เข้ามารับชมวิดีโอของเฮาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ หากมีสิ่งใดเนาะจ้ะเนาะที่ว่าขาดตกบกพร่อง หรือว่าผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สบายดีสู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะ